นี่
โอ้
ถึงแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมปลาของแปลกครั้งแรกในชีวิต อุ้ยมาเจอกันในป่าไม่ใช่ป่าไผ่ครับบ้านชมทุ่งครับผมวันนี้มากับของแปลกนะโอ้ย พ่อเตรียมขายไว้ นี่ผมได้มา2ผืนเบอร์9กับเบอร์11
เอาไว้ที่เวียดด้วยเหรอ
แต่นี่วันนี้ผมจะให้พ่อชิมอันนี้
นี่ยัง
ก็เดี๋ยวลองแกะแล้วชิมดูพ่อ
ไหน เนี่ย
มันเป็นปลาใช่ ผมไม่เคยกินเหมือนกัน
จิ้ม เอาได้บ่
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อเดี๋ยว ขายนี่ก่อนโอ้โหระยงระยาง
ขายกัน
มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
<laughs> มาเมื่อ
1 2 3 4 5 6 7
อันนั้นเจอเลยอันนั้นโพละ
อ๋อมันไม่ได้แล้วเนาะ
ตานิ้วลงไปน่ะมันโพละเมื่อละหลายปี4
นู่น
ปีแล้ว
อันนี้มันพังละมันพลาสติกไม่แข็งแรงละไอ้
เนี่ย ทาง
เส้น
พังนะผ่อนทางเลย เนี่ย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยเจอปลาไหนอยู่ไม่ได้แล้วครับ
นี่ ปลาด้วยอะไรแต่มันมาละมันโพละมันได้ละนี่
อันนี้ ไม่ละเดี๋ยวเราเก็บตะกั่วเนาะเก็บตะกั่วไว้บ้างคือเรามีแพลนที่จะไปลงข่ายกันเนาะ
นี่ ต้องคลายอ่ะ
ก็เลยพ่อก็เลยมาดูอุปกรณ์และเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ
เก็บไปก่อน
เอาคงเอาข่าย
นี่ เป็นปลาอย่างไรเนี่ย
เตรียมเรียบร้อยมาลองของแปลกครับพ่อดูก่อนดูสภาพ
โอ้คล้ายๆปลาล่วงปลาโชมก็ฮะ
ปลาดองเหรอ ปลาส้มเหรอ
ลองกินได้ก่อน
ฝรั่งคนยุโรปรัสเซียอะไรเงี้ยเขากินกันครับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ปลาอะไรทำด้วย
เป็น
เห็นเขากินกันผมก็เลยสั่งมา
ไปกินกำเตือนอะไรนะ
ลองดูเพราะ
เข้าอะไรไม่รู้เอาละ
เอ้ย
นี่ อันนี้ โอ้ย
โอ้ยมีน้ำ
นี่ กลิ่นคล้ายๆผักชม มันมีกลิ่นหอมด้วยเนี่ยหอมเนี่ย
หอม
หอมจิ้นอ่ะ เนี่ย เป็นหอมนะ
หอมจีนหอมจีนเราลองเทดูไหม
ที่เสร็จแล้ว
เทใส่จานเนาะเดี๋ยวไปหาจานมากัน
มา กินคล้ายๆแต่ว่าลองกินด้วยก่อนกินคล้ายๆผักชมเลยมีกลิ่นชมๆหน่อย
ครับ
นี่
โอ้
โอ้ยาว
เขาใช้ปลาอะไรทำเนาะ
ไปยังฮะ
สองเลยเนาะ
ถึงแล้ว
คนโอ้ยลืมไปว่าจะกินคนละกระปุกครับใครจะกินหมดหรือไม่หมด
มันมีสี่จิ้น สามอันนี้สาม
มันก็คล้ายๆปลากระป๋องก็มีนะ
ลองเลยนี่นะครับ
คำแรกครับ
ของเปียกของเปียก
ของแปลกครั้งแรกในชีวิต
อีกาโมขนาด
เฮ้ย
อีกาโมขนาด
อีกาอีกาโมขนาด
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนปลาช่วงอะ
มันปะชูมะ
จริงเหรอ กินได้อยู่เนาะไอ้แสดงว่าถูกปาก
กินอะไรกะ มีข้าวก็มีข้าวนะอ๋อถูกปากถูกปาก
แล้วเขาใส่สมุนไพรอะไรเป็นเล็กๆเล็กๆด้วยเนาะ
ผมหูนั่นนะ
รสชาติเป็นไงพ่อรสชาติ
รสชาติ มันออกคล้ายๆแบบปลาช่วมเขาอะ
คล้ายๆปลาส้มเหรอ
ก็แต่ว่ากินเหมือนกันกินปลาอะไรมันเป็นน้ำยัง กินปลาช่วมเขาอะไรมันมีกลิ่นช่วม อะไรมันกินแค่แห้งหรือปลาช่วมข้างใน กินมันหนาที่ว่าเนื้อมันได้กินอะไรมันนั่นนะมันจะเข้านะ
แล้วมันเข้ากับพวกหัวหอมงี้
เข้ากะเขาหอม นี่
แต่มันเหมือนมีน้ำส้มสายชูด้วยนะว่าไหม
นั่นแหละมันมีนะ
กิน
นั่นกินคล้ายๆน้ำส้มสายชูหน่อย เพราะชมเนี่ยเหมือนกัน
ส้มพอดีเลยเหรอ
ชมในชมบุรีละ แต่ว่าเนี่ยมันชม ว่าปลาชมเขาเนี่ยมันออกหวานๆหน่อย
ครับ
นี่มันมีเข้ารู้นี่กลิ่นในความรักหน่อย
แต่มันไม่มีความหวานเหรอ มันส้มอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
มันท่วมมันมีกลิ่นหอม
เฮ้ยมีหนังมันด้วยเนี่ย
นั่นแหละ
คุณผู้ชมปลา
มั่วอยู่เลย
ไม่รู้ปลาเลยเนาะ คิดว่าเป็นปลาบ้านเราไหม
นะ
นี่เนื้อเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าหาซื้อกินง่ายแถวเนี้ยถ้ามันมีพ่อซื้อกินไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้โห สำลักความเข้ามา
มันคล้ายๆ น้ำส้มสายชูอ่ะ
เขากินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนสำลักเลยครับสำลักเลย <laughs> ว่าอร่อยจริงแบบว่าเนี่ยโอ้เนื้อปลามันออกนุ่มๆครับโอ้ไม่มีก้างเลยนะ
ต้องกินมันคล้ายๆน้ำส้มสายชูหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยวดีอยู่นะ
อันนี้มันหายากเนาะกว่าสั่งมากว่าจะมาแต่ว่าถ้าหาซื้อกินง่ายแถวบ้านเรามีเนี่ยพ่อซื้อกินไหม
ชื่ออยู่
อ๋อแสดงว่าถูกปากได้อยู่
ชื่อกะ ถูกกะนี่
นี่ขอลองหน่อยคำแรกครับพ่อจัดไปแล้วพ่อเหมือนปลาส้มเนาะ
ปลาส้มอ่ะ
ปลาส้มนะ
มั่วอยู่
อืม อืม
มันจะข้าวนะข้าวดำข้าว
อืม
กินง่ายอร่อยอยู่
เหมือนพ่อบอกเลย
นั่นแหละ
มันเปรี้ยวอย่างเดียว
เปรี้ยวอย่างเดียว
ไม่ค่อยมีความหวานตีกลับมา มันเป็นปลาส้มฝรั่งแล้วมั้งเนี่ยเขาเรียกเนาะ
ไอ้เมี่ยนนะ
แล้วมีกลิ่นหัวหอมด้วยมันก็แปลกดีนะ มันคล้ายๆแต่ไม่เหมือนผมว่าไม่เหมือนปลาส้มเรา
ไม่เหมือนเปียกหน่อย
อ่ะเอานี่แบบ ไม่อวยเลยแบบว่าเอาความจริง ถ้าปลาส้มเรากับปลาส้มนี่กินไหน
กินผสมข้าวกัน
<laughs> เหมือนกัน
มันออกหวานแล้วก็มันบอกถูกอะไรมันเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้วนะมันเปรี้ยวมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวโดด
เปรี้ยวรสมัน
แต่ก็หอมปลาอยู่
เนี่ยปลาได้มันจะข้าวนะ
ครับเนี่ยโอ้โหชิ้นไปแล้ว
อร่อยอ่ะ
ไม่มีก้างเลยปลาอะไรเนี่ย
มันมีกาก เนื้อนุ่มดี
เอาข้าวไหม
มาเขาหน่อย
ลองกับข้าวหน่อย นิดหน่อยครับ
พอละ
ข้าววันนี้กินข้าวขาวนะข้าวดำหมด เนาะ ส่งให้ FC ไปด้วยครับก็ตอนนี้คือหมดนี่หมายถึงว่าไม่ได้ไปสี
เนี่ย
เดี๋ยวไปสีเพิ่มนะครับใครที่สนใจก็ยังสั่งเข้ามาได้อยู่นะ
ตั้ง เช้า ถ้าถามกระสอบน่ะ
ใครที่สนใจก็ยังสั่งเข้ามาได้ข้าวหอมมะลิดำ
ห่วย
เขาใส่หัวหอมเม็ดผักชีไหมพ่อเม็ดอะไรเม็ดผักชี ใช่ไหม
เนี่ย ใช่เมียนะนี่เนาะ เนี่ยเมื่อกี้
ใครรู้นะ ว่าเป็นเมนูประเทศไหนผมจำไม่ได้คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะไม่ใช่บ้านเราแน่นอน หาซื้อยากอยู่ แล้วก็เขาใช้ปลาอะไรทำครับ
เพราะว่า ถ้าตั้งบัตรท่วมเนี่ยต้องมีเกียรติ มีการหนัง พอละเกียรติมันกินยากเนี่ย อร่อย
ปลาส้มฝรั่ง
ปลาส้มฝรั่ง
ใช่เลือกก็ผมว่าปลาส้มบ้านเรา มัน ได้ความเปรี้ยวจากข้าวครับแล้วมันจะมีความหวานเหมือนพ่อบอกอ่ะแต่อันนี้มันเปรี้ยวเปรี้ยวนำแต่ว่าไม่ถึงกับว่า
มันเปรี้ยวไปมันอย่างนั่นมีชูรสมันมีอย่างอ่ะมันก็เปรี้ยวอยู่
กินไม่ได้
มีข้าวข้าว ต้องพอวันต้องมียำหน่อยนะ เนาะชอบพอชอบไม่ได้ อันนี้มันจะว่ากินได้อยู่นะมั่วอยู่
ครับ
มันก็เปลืองข้าวเนี่ย มาข้าวหน่อย <laughs> มาแล้วแบบว่า บาส้มเนี่ยมัน
มันไม่ต้องว่าเป็นประเทศไหนเนาะถ้าเป็นปลาส้มมันชอบกินข้าวเยอะ
เนี่ย ข้าว
ไม่รู้ว่าเจ้าของปลาส้มเขานี่เขากินกับข้าวหรือเปล่าเนาะเขากินกับอะไรไม่รู้อะบ้านเขาอะ
<laughs>
แล้วบ้านเขาไม่รู้กินกับอะไรบ้านเรากินปลาส้ม
ปลาส้มจิ้นชงแล้วกับข้าวเขาอ่ะจิ้นเอฟจิ้นจวกเนี่ย
ครับ
ปลาส้มเนี่ยกินอะไรมันอะไรกินกับข้าวอ่ะ
ก้างไปหมดเนาะ หรือปลาแบบนี้ไม่มีก้างเหรอ
มีข้าวนะ อร่อย
มา สนุกดีเนาะได้กินของแปลกๆเนาะเดี๋ยวเอามาเอาถ้าผมหาอะไรแปลกๆมาอีกไหมกินไหม
เปียก เอามาแล้วเปียกอ่ะ
ลองเหรอขออย่างเดียวพ่อไม่กินหอยเนาะขอไม่เป็นหอยอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูครับ
หอยได้ผมกิน
อันไหนกินได้ก็กินบอกว่ากินได้อันไหนไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าไม่อร่อยเนาะขอพูดความจริง
เนี่ย อันนี้อร่อยอยู่
เพราะบางทีเราอาหารเราไม่คุ้นนะครับ ใครมีอะไรแปลกๆอยากให้พ่อชิม คอมเมนต์มา
ใช่ไหมมา
อย่าไปหามา
ไปหา จากไหนจากรถตากาจากนู่นนี่นั่นไป
ก็สั่งในเน็ตในอะไรอย่างเงี้ยว่าบางทีเขามาอันนี้ไม่มีนะตรงตอนไม่มี
อะไรเหรอ
ขายเลยหายากมาก
อ๋อ
อันนี้อะไรไม่รู้หรอก
เรากินแล้วมันคล้ายๆพริกไทยอ่ะ เนี่ยนะ
เหมือนพริกไทย
<laughs>
ชื่
ปลาช่วงในปืนเข้านะของอย่างเงี้ย
อยังไม่รู้จักเลย กินจนหมดละ
กินปลา มันก็มู กินไป
ถ้าจากกล่องนี่เขาเรียกว่า Rollmops ชื่อเมนูมันว่า Rollmops ดึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเยอะไปเยอะไป
อ้าว
เอาอีกหน่อย
มา มันหนังเราชอบหนังเลย หนังกึบดิ เอาเลยไหม นี่ครับ
นุ่ม
ของอร่อย มักเขาหน่อย บอกมันอยู่นะ
มันต้องจัด
เนี่ย
มันต้องกินกับข้าวจริงคุณผู้ชม
ก็เนอะ ปลาชั่วไหมนะ นี่
เหมาะ
<laughs> เอาละ
สะใจครับ ตั้งชื่อให้หน่อยเพราะเมนูอะไรเนี่ย
เมนูปลาส้มฝรั่งนั่นแหละ
<laughs> ปลาส้มฝรั่ง <laughs> มาจากฝรั่งเนาะ วันนี้มานี่นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับกินละของเปียกๆนะ
เหมาะ
เขาห้องว่าปลาส้มฝรั่ง